สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหนองคายพาเลาะคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องมื้อนี้จะมา รีดนมคือเก่ามื้อนี้ ก่อนเราจะทำการรีดนมเราก็ทำความสะอาดเต้าก่อนเนาะ โดยการใส่น้ำล้าง ใส่น้ำฉีดล้าง ฉีดไล่มาเรื่อยๆทีละตัวทีละตัวทีละตัว ทั้งหมดจะมีอยู่ยี่สิบตัวพี่น้อง เราจะเข้ามายี่สิบตัว เข้ามาก็จะยืนเรียงแถวกัน แถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งเลยพี่น้องยี่สิบตัว โอ้ตัวแรกเนาะเป็นตัวแรก เมื่อเข้ามาแล้วเขาก็จะมา เลือก number กด number ว่าแต่ละตัวจะมี number number จะขึ้นตัวข้างบนนี่พี่น้องนี่ ห้าสี่ศูนย์ นี่เป็นเบอร์วัว number วัว แต่ละตัวก็จะมี number คล้ายๆว่าเป็นซื้อเนาะซื้องัวนั่นแหละพี่น้อง สาวหนองคายเพิ่นก็ จะล้างให้สะอาดเลย เพราะว่าเพิ่นมีอุจจาระติดแข้งติดขามา ก็ต้องหาน้ำหามาล้าง แล้วก็จะทำการ เช็ด ส่วนผ้าที่เราใส่เช็ดก็จะเป็นกระดาษเช็ดสู้พี่น้องนี่ มันจะดึงออกมาไหลลุยลุยออกมานี่นี่ไหลออกมา เราก็ฉีกฉีกเอาส่วน ที่พอดี ฉีกออกมาแล้วเราก็จะมาพับ พับเป็นสามพับ เมื่อเข้ามานี่ เป็นสี่เหลี่ยมแล้วเราก็จะไปทำการเช็ดพี่น้อง เช็ดเต้างัว เมื่อล้างทำความสะอาดดีแล้วเราก็ จะเช็ดเต้าเนาะมีสี่เต้า สี่เต้า เครื่องรีดนมก็จะมีสี่อันคือกัน
รับนมที่มีขาเขียวนี่บอกที่บอกน้องอยู่ เกี่ยวเอาขาแค่ที่เขียวหมายไว้มันคือความหมายอหย่าง
นมเพิ่นตึงเพิ่นพร้อม อ๋อนม อ่า ถ้ามี อ่า ถ้ามี ตัวนี้เพิ่นจะ มี number คือกันพี่น้อง นี่ อ่าจะ ส่วนตัวนี้จะ อาจจะมีนมเสียเต้าหนึ่งเนาะพี่น้องนมเสียเต้าหนึ่งซึ่งเขา อ่าก็ทำการรักษาก็ยังบ่หายเขาก็ เอาแค่สามเต้านี่สามเต้า
ตรวจแล้วก็ผ่าน
จะมีห้องกระติดผ้าเทปไว้ เป็นสัญลักษณ์บอกว่าตัวนี้มีสามเต้า อ่าสี่สามสี่ การทำงานของสาวหนองคายก็ จะทำทุกวัน จะทำการ
วันละสามเวลา
รีดนมทุกวันสามเวลา ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็น ซึ่งก็เป็นกิจวัตรประจำวันต้อง ทำทุกวัน นี่ครับเมื่อเฮา ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะสาวหนองคายเพิ่นก็มา ลูบ เอากระดาษเช็ดเนาะให้สะอาด กระดาษเช็ดออกจะจะแห้ง แล้วบัดนี้ตากล้องก็สิได้ไปใส่ได้บัดนี้ สาวหนองคายเป็นผู้เช็ดเต้าเนาะ ตากล้องก็เป็นผู้ไปใส่ นี่ล่ะพี่น้องสาวหนองคายเป็นผู้เช็ดบัดนี้ ก็ ใส่กับแป๊บเดียวก็เสร็จพี่น้อง
อุ้ยแขนเสียขาดพี่น้องเลย
นี่ครับพี่น้องเฮาใช้เสร็จเรียบร้อยยี่สิบตัวแล้วว่า อ่ารีดนมแล้วนมมันไปใส่ นี่ ก็จะลงมา ลงมากระบอกตัวนี้เนาะ แล้วก็ไหลลงไปใส่แป๊บ ใส่แป๊บขาวๆตัวนั้น แล้วก็จะไปเข้าถัง ไปเข้าถังดิไปเข้าถังนี่อีกป่ะนี่ ถ้าพี่น้องไปเบิ่งถัง รีดได้จังได อ่านม จะมามาร่วมถังอย่างน้อยก็จะมีได ไดดูดขึ้นไป พอ
ขึ้นไปทางไงนะ
ถึงก็ไปทอโอ้ไปเข้าถังอยู่ข้างบนนั่นพี่น้อง ไปเข้าถังอยู่ข้างบนก็จะมีถังน้ำร้อนถังน้ำเย็นถังน้ำ ร้อนน้ำเนาะ อ่าสำหรับสำหรับหน้าหนาว อ่ารีดนมแล้วก็ไปรออยู่ข้างนอกก็ยังอยากเข้ามารีดน้ำมูอีกอยู่ ออกไปไหม ออกไป นี่ก็เป็นด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าซึ่งมีจะมีช่อง อาจจะมีช่องเข้ามาพี่น้องครับ มีช่องเข้ามา อ่าเลี้ยงแต่ตัวที่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าจนถึงยี่สิบตัวพี่น้องผม แถว ถ้าพี่น้องไปเบิ่งถังนม อ่าซึ่งรีด นมกับสามเวลา อ่าก็จะได้อยู่ที่ สองพัน สองพันสามร้อย มื้อเช้านี้ได้สองพันสามร้อยเก้าสิบโล นี่พี่น้อง ขอก็เบิ่งถังถังเก็บนม จะเป็นถังเย็น ถังเย็น เขามานมก็จะ อ่ามาตามท่อเนาะไหลมาลงนี่พี่น้องเห็นบ่ จะเป็นสายยาง อ่าสายยางเวลารีด อ่านมจะ ปั๊มจะทำงาน ก็จะปั้นนมไหลเข้ามา เข้าในถังนี่พี่น้อง ซึ่งถังนี่ก็เป็นถังเย็น อ่าสามารถเก็บเงินนมได้เป็นมือเนาะ อ่าจะมีแอร์ จะมีแอร์ปั่นอยู่ข้างนอกสองตัว อ่าแอร์ปั่นเข้ามาในช่องตัวนี้ นี่ ถึงถังบรรจุนม นี่ถ้านมหมด ถ้านมบดหมดแล้วเพิ่นจะกัดดีด ดีดออกมาพี่น้อง ก็ไปเบิ่งถังเก็บนมเรียบร้อยแล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่ง การออกของ เวลานมหมดเนาะ นี่ เวลานมหมดเพิ่นจะดีดออกมา นี่คือหมดแล้ว นี่ เป็นเครื่องอัตโนมัติ จะเป็นผักลุมเนาะ ผักเวลาเขา รีดนมเขาก็จะอยู่ข้างล่าง ผักบนจะบัวจะอยู่ข้างบนเนาะพี่น้อง ก็จะมีคิวรอถ่ายอีก อยู่ข้างนอก เขาจะมีประตูปิดเปิด จะมีประตูปิดเปิดเขา มีคอกวัว อ่าซึ่งก็จะล่อ อ่าเมื่อเลียดรีดเสร็จยี่สิบตัวแล้วก็ จะปล่อยออกไปอ่าเข้าไปอีกสูตรใหม่อีกก็ยี่สิบตัวคือเก่าพี่น้อง ทีนี้ก็เก็บฝุ่น อ่าฝุ่น อ่าเก็บฝุ่นมาเขาก็มาลงนี่ผสมกับแกบ ก็จะผสมกับแกบน้ำ ส่วนแกบก็ สร้างมา อ่าเท่าละรถหกล้อมาดำเท่าละ สองสามขั้นเพื่อจะมาผสมกับฝุ่นเฮา ไม่ได้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ ฝนตกเมื่อวานนี่ก็ตกเมื่อนี้ก็ครึ้ม ก็บรรยากาศดี ไม่มีแดดเมื่อนี้ถือว่า อ่าอยู่ อยู่ดีสำบายดี เพราะว่าบ่ร้อนเด้พี่น้อง เสียงนม เสียงดีดออกแล้วต้องใส่ นมนมเบิดครับ อ่ารีดนมเบิดเบิดแล้วเพิ่นก็จะดีดออกเองเนาะ ครับลงมาห้องรีด แต่ว่ามีเสียงดังพี่น้องมีเสียงดังรบกวนอยู่ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ อาจบางที่อาจสิบ่ชัดเจนปานใดเสียง ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มา อัปเดตการรีดนมวัวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ กับพี่กับน้องเนาะที่ได้รับชมอ่า อ่า คงจะเป็นประโยชน์บ่หน่อยก็หลาย สุดท้ายนี่ก็ขอ อำนวยอวยชัยให้พี่น้องจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี นอนหลับก็ให้ได้เงินพันนอนฝันก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนำลำรวยๆ เงินไหลน่องทองไหลมา เขาอยู่เล่าเต็มล้นอ่างช้างพี่น้องกำลังเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำบ้านเฮา ก็ขอให้ร่ำรวยกันสู่คน คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ การรีดนมวัวพี่น้อง